อ่ะเด็กๆค่ะ เวลาเราจะ รับประทานอาหารกลางวันครูต้องให้เด็กๆพูดว่าอะไรนะ พนมมือพร้อมกันแล้วก็พูดว่าอะไรนะ1 2 3ข้าวทุกจานอะไรอาหารทุกอย่างไม่ได้ยินพูดดังๆอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากมีมากหนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำดำขอขอบพระคุณชาวนาทุกคนที่ลำบากยากล้นกว่าจะได้ข้าวหนึ่งจานหนูจะจารึกและจะจดจำกินข้าวทุกคำไม่ให้เหลือติดจาน ทำไมถึงต้องท่องแบบนี้คะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเด็กๆจะได้กินข้าว เป็นยังไง กินข้าวเยอะๆกินให้หมดใช่ไหมคะเป็นการ ทำตามเศรษฐกิจพอเพียงก็คือกินเท่าที่กินให้อิ่มไม่ให้เหลือใช่ไหมคะครูส้มจะตักให้ใครที่กินน้อยๆครูส้มตักให้แค่พอดีกิน ใครที่กินเยอะก็มาเติมอีกรอบนึงได้ใช่ไหมคะเติมได้ไหมคะ เติมได้รอบแรกจะตักให้ไม่เยอะใครไม่อิ่มก็มาเติมได้ใคร อิ่มแล้วก็เอาจานไปทำอะไรคะ เอาไปเก็บถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆตักข้าวเองหรือว่าคุณแม่ตักให้ แม่ตักให้ใช่ไหมบอกแม่ตักข้าวไม่ต้องเยอะนะให้หนูกินแค่พออิ่มใช่ไหมคะถ้าเหลือแล้วเอาไปทิ้งเป็นยังไงคะ น่าเสียดายไหมเสียดายที่สุดเพราะว่าสงสารบรรดาใครคะเด็กอะไร เด็กตาดำๆคือใครรู้ไหม คือเด็กที่เขาไม่มีข้าวกินใช่ไหมคะวันนั้นใครดูบ้างครูส้มเปิดให้ดูเด็กที่อยู่บนภูเขาสูงๆใช่ไหมคะบ้านเขาเป็นยังไงลูก เป็นน่ากลัวมากเลยใช่ไหมเป็นบ้านไม้ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ใช่ไหมคะข้าวก็ไม่ค่อยได้กินดีๆเหมือนเด็กๆนะใช่ไหมเด็กๆมีข้าวกินดีๆเด็กๆต้องกินให้หมด ไม่ให้เหลือนิดเดียวก็ไม่ได้เสียดายข้าวใช่ไหมคะเด็กตาดำๆก็คือเด็กที่เขาไม่มีข้าวกินน่ะเคยเห็นไหมบางคนไปขอทานอยู่บนสะพานลอยอยู่ข้างถนนแบบนั้นได้มีอาหารอร่อยๆทานไหมคะ เด็กๆโชคดีไหมที่มีข้าวอร่อยๆกิน โชคดีไหมคะโอ้โชคดีมากอยู่สบายไหมคะตอนนี้อยู่สบายไหม โอ้อยู่ที่บ้านก็นอนหลับสบายใช่ไหมคะตื่นมามีข้าวให้กินไหมคะ มีข้าวให้กินมาโรงเรียนมีข้าวให้กินอีกใช่ไหมคะอ๋อได้กินขนมไหม ได้กินบางคนเขาไม่ได้กินขนมด้วยซ้ำเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นกินข้าวต้องกินให้ ให้หมดนะสไปนะ จะได้ร่างกายเป็นไงคะนั่งดีๆเอาตูดลงไป แข็งแรงใช่ไหมเพราะว่าข้าวให้พลังงานทำให้เด็กๆสามารถเดินได้วิ่งได้แล้วก็ทำกิจกรรมได้ใช่ไหมคะ กินอาหารให้ครบ5 หมู่ เดี๋ยววันหลังครูส้มจะมาสอนว่า5 หมู่มีอะไรบ้างที่ทำให้ร่างกายเด็กๆเจริญเติบโตแล้วก็สมองเป็นไงคะ
จะวิ่งได้แล้ว
สมองเป็นไง สมองดีเยี่ยมแบบนี้เลยเรียนหนังสือเก่งไหมคะใครสมองดีเรียนหนังสือเก่งมากวันนี้ครูส้มมีใบงานให้เด็กๆ2 ใบเหมือนเดิม <laughs> อันนี้รูปอะไรเนี่ยรู้ไหม อะไรคะ ฮะ จานข้าวเด็กๆใช่ไหมเหมือนจานข้าวที่เด็กกินตอนกลางวันไหมคะเหมือนไหมคะ เหมือนเลยตรงนี้ใส่อะไร
ตอนนี้ใส่ไข่
ใส่ข้าวใช่ไหมคะตรงนี้ใส่อะไร ใส่แตงโมตรงนี้ใส่อะไร ใส่กับข้าวอะไรก็ได้วันนี้ครูส้มจะให้เด็กๆวาดรูปกับข้าวอะไรก็ได้ที่เด็กๆอยากกิน วาดรูปกุ้งรูปหมูรูปอะไรเด็กๆอยากกินอะไรบ้าง
ข้าว
ให้กินให้พอดีพอดีวาดเยอะเกินไปกินไม่หมดดีไหมคะ ไม่ดีวาดรูปที่เด็กอยากกินตรงนี้วาดข้าวตรงนี้วาดกุ้งวาดหมูหรืออะไรก็ได้ ให้เอาที่เด็กๆเข้าใจ วาดที่เด็กๆสามารถวาดได้นะคะ แล้วอีกใบหนึ่งวาดเสร็จแล้วทำอะไรคะ ระบายสี
ไปดี
ต่อมาใบนี้เด็กๆระบายสีปริมาณนมกับน้ำที่เด็กๆต้องการดื่มให้พอเพียง ใช่ไหมคะระบายเยอะไปกินหมดไหมคะ
ไม่หมด
ไม่หมดอันนี้อะไรคะ นมเด็กๆระบายสี นมสีอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นสีขาวอย่างเดียวก็ได้นะคะสีนมสีถ้าเด็กๆอยากกินนมสีแดงเด็กๆก็ระบายสีแดงถ้าเด็กอยากกินนมสีเขียวก็ระบายสี
เดี๋ยว
เขียวระบายขึ้นไปเลยอยากกินเท่าไหร่อยากกินเท่าไหร่ อยากกินเต็มแก้วก็ระบายเต็มแก้วเลยใช่ไหมคะใครอยากกินนิดเดียวก็ระบายแค่นี้อันนี้อะไรคะ ถังน้ำดื่มดื่มนมเสร็จแล้วดื่มน้ำต่อใครระบายใครอยากกินน้ำแดงให้ระบายสีแดง ใครอยากกินน้ำบลูเบอร์รี่ระบายสีอะไรคะบลูเบอร์รี่ระบายสีอะไรสีม่วงหรือสีฟ้านี่ระบายแบบนี้เข้าใจไหมคะ
ใจ
เข้าใจไปเอาใบงานมาเลย